ครับ
มาทำอะไร มาเปิดของ
ทำอะไร ไปตลาด ซื้อทุกอย่างให้ภรรยา ใช่ไหม ไปซื้อผัก
มีอะไร
ซื้อข้าว ซื้อมาม่า มาม่าเยอะมาก
ใช่ ไม่มีตังค์เนาะต้องกินมาม่า
เป็ดด้วย
พริก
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 ซื้อทุกอย่างดู
ดูมาม่าทั้งหมดเลยดู
มาม่าเยอะๆนี่
มาม่าปลากระป๋อง
มาระกอ
เท่าไหร่
นี่ฮะ
8 ยูโร
8 ยูโร 34นะไปประเทศไทยฟรีเนาะ
แพงก็ต้องกิน หิวเนาะ ขาดไม่ได้จะตาย
เอ๊
อะไรนี่
เอ๊
อะไรคะ
ไม่รู้
เอา มันคืออะไร
อะไรอะไร หอมหอมใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
น้ำปลาร้า
ใช่สองคนด้วย ใน
ถั่วไหนไหน
ตัว ใช่
ถั่วลิสง ถั่วต้ม
แล้วก็ อันนี้อะไรข้าวอีก
ข้าว
ข้าวเหนียว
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 ข้าวเหนียวส้มตำ
ดูน้ำหอย
ซอสหอย
ดูบารูบา
ตลกแล้วคนอันนี้
นี่ลูกชิ้นใช่ไหม
ลูกชิ้นปลา อืม
นี่อันที่สอง นี่
อืม
จะตกจะตาย
น้ำปลาร้า ไม่ตายหรอก
ตายตาย
หอมจะตาย
มันจะตาย
เฮ้ย หมดยัง
หมดแล้วดู
เหลือนู่นไงนมมะพร้าวน้ำมะไอ เออกะทิมะพร้าว
ใช่นมมะพร้าว
เล็กน่ารักมากเลยเนาะ
คน ใช่
ดีนะสามีเอามาให้ด้วย
ใช่ ดูหมดน้ำหนัก
โอเค หมดแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย
เช้าเช้า
สวัสดีครับ